สวัสดีครับ อยู่กับ คลิปใหม่ ช่องใหม่ มีอันเก่าด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ผมจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะไม่เข้าใจในตัวกูจริงๆเลย นะฮะ นักเล่นมือใหม่สุดหล่อเท่ กดอะไร กดอะไร กดทำไม What แป๊บนึงฉันน่าจะก่อนโอเค ได้เรื่องได้เรื่องงานนี้แหละมึง หลังจากที่แบบว่าผมได้เล่น RoV มานานนับสัก2 ล้านปีได้นะฮะ ผมก็ได้รู้ว่า นะ นี่ฮะ ปรับงี้เลย ปรับงี้เลย ปรับไปปรับไปเปิดทำไมมึงเปิดทำไมกูทำก่อนเปิดทำไม โอเค ใช่ จะมาเล่นแรงนะฮะเดี๋ยวแรงคอร์ดนะฮะ35 ดาวนะ ผมเพิ่งแพ้ไปนะ วันนี้จะกะว่าจะมากู้ดาวคืนซะหน่อย แพ้นะ แพ้ได้ส้นตีนมากเลย แพ้โดยที่แบบว่า ทีม ไม่อยากจะพูด ชนะได้ แต่ไม่จบ ยืน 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 ยืนเลย ยืนวาร์ปหน้าบอกกันเลยนะฮะ เฮ้ย แล้วกูตีป้อมอยู่คนเดียว ไม่ออกมาตูมกระทืบ เป็นไปได้ไงวะ โคตรเท่เลยนะ ต้องมีอ่ะ ต้องมีคนแบบเคยเจออาการแบบนี้แหละ แบบมาไงวะ แล้วแม่งแพ้เลยอ่ะ แม้แต่สมมติฝั่งเราเกิดพร้อมทุกคนละ พอบวกต่อปุ๊บ เอ้าทำไมเราแพ้ไฟวะ เออ สุดยอด เออ อยากเล่นโทน เออ ไม่ต้องแบน นี่ แบนตัวอื่นอย่างนี้ เออ นี่ เออ แบนแม่งเลย โอ้โห แบนเฟอร์เรน เออ เออ ดี เออ โทนมึงไปแล้ว เออ คีล่าไม่ต้องแบนหรอก มัน อะไรวะเนี่ย โคตรสด สุดๆ มึงแบนทำเหี้ยอะไรเล็กต้าเนี่ยฮะ บอกเลยนะ มันไม่ค่อยโกงนะ ต้นเกมเนี่ยจบมันได้ก็ ใช้ได้นะแบบ นะคลิปแรกอาจจะไม่มีการแบบตัดต่อหาเหี่ยวอะไรที่กูขี้เกียจ คลิปแรกอาจจะไม่มีการตัดต่ออะไรเลยทั้งนั้นนะ เราเล่นสดๆเลยครึ่งชั่วโมงกูนั่งเล่นไปตาหนึ่ง นะฮะ แพ้เดี๋ยวอัดคลิปใหม่เล่นใหม่ นะ ส่วนใหญ่คนเล่นฮะ ส่วนใหญ่แบบว่าคนเล่น RoV นะเขาจะแบบเน้นชนะมาเอาตาที่ชนะมารวมกันปึ้ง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 ตาไหนแพ้กูไม่เอาลง ไม่รู้ไม่สนนะลงแม่งให้หมดเลยแพ้กูชนะกูลง อะไร อีเวน เฮ้ย โอ้โห ลืมอ่าน พิมพ์ช้าไง พิมพ์ช้าไง จะจำไว้เลยนะเว้ย พิมพ์ช้า เปิดเองเจริญนะ ฝั่งคงคิดบอกว่ามึงจะไปแบบ offlane เหรอเป็นไปไม่ได้ ใช่ สเต็ป ผมเล่นแต่ roam กูเล่นแต่ตำแหน่ง roam ตั้งแต่กูเล่น RoV เนี่ย ตำแหน่งอื่นกูเล่นน้อยมาก กูเล่น roam เป็นชีวิตจิตใจไอ้เวรทำไมเหรอ เพื่อนกูบอกมึงเล่นตำแหน่งอื่นแล้วทีมเจ๊งไอ้เหี้ย ประมาณนั้นนะ ใช่ เล่นตำแหน่งอื่นแล้วทีมเจ๊ง กูเลยเครียดจริงๆเลย แบบว่ากูก็อยากเล่นแบบสุดยอดอะ โอ้ย ถ้าเพื่อนกูมาดูคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ เพื่อนกูไม่ดูหรอกแม่ง <sighs> เดินมาก่อนไหม เดี๋ยวสู้ เจริญนี่ ได้อยู่มั้ง เอาไปดิ ดี What the fuck เต็มตัวแน่ คลิปกูโดนเรทอาร์แน่ สิคำยาเบียชิบหายเลย โอเค แบบเพื่อบันเทิงนะ โดนเรทอาร์มันไม่สนนะ ใช่ โคตรดี ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น เล่นมันอย่างนี้แหละ พูดบ่นไปทั้งคลิปเนี่ย นักบ่นระดับโลกนั่งอยู่ตรงนี้น้อง ใครเป็นน้องมึงนะ น้องมากเลยเวน โอ้ย เดี๋ยวค่อยบอกว่าคลิปหลังๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยตัดต่อแล้วกัน ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ ไม่มีเวลาด้วย อยู่บ้านนะฮะ เรียนออนไลน์นะฮะ โอ้โห โคตรเท่เลยฮะ ต้องมีแนวโน้มแบบการเรียนออนไลน์แล้วกูเบื่อนะฮะ ไม่ได้เข้าไปกดเข้าเรียนนะฮะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะ เหมือนเราเข้าไปเรียน เข้าเช็คชื่อ โอเค เราผ่าน ไม่ใช่ฮะ เขาอาจเป็นกฎใหม่แบบที่ผมโดนอย่างเงี้ย แบบเขาจะเช็คชื่อทุกๆแบบ15นาทีอะ 15นาทีขานชื่อ ปึ้ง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  แบบเอาคนน่าสงสัยขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ แบบ ตอนท้ายเขาก็เช็คแบบปุ๊บรวดเร็วเลย มีนะ คนแบบว่าเข้ามาแต่ไม่ได้อยู่อะ ไม่อยู่อะ ออกไปทำอย่างอื่นอะ เช็คขาดเลย โทรตามหาผู้ปกครอง <laughs> โคตรเท่เลยเว้ย สุดยอด ไม่มีอะไรจะพูด ไม่พูดเรื่องเกมเว้ย เบื่อจริงๆ นะครับ ท่านผู้ชมครับ ว่าเมื่อไรจะเปิดนะครับ เมื่อไรแบบ โลกจะโควิดหายไปวะเนี่ย ฮะ กูไม่อยากเรียนออนไลน์แล้ว มันน่าเบื่อชิบหายเลย <laughs> เออ อย่า แบบเมื่อไรจะเปิดครับ เมื่อไรจะเปิดครับ โรงเรียนครับ แบบเปิดครึ่งๆก็ได้ ก็ยังดีกว่านั่งเรียนออนไลน์อยู่บ้านอ่ะ โอ้ เช้าจดเย็นไม่ต้องทำหาอะไร เรียนแม่งแต่ออนไลน์เนี่ย เรียนจนเครียด <laughs> โอ้ย เจริญ โอ้ย ดูแสงมันแยงตาไปวะ ปกติ แสงก็ปกติดี นี่ฮะ นี่เลยนะฮะ โว้ <laughs> ว่าเน็ตไม่หลุดนะ อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยแค่ต้นเกมเท่านั้นนะที่เหลือก็ไม่เป็นละ ไม่รู้ทำไมนะ เหมือนเขามีคนเคยบอกว่าระบบ Android มันจะเป็นงี้ ใครใช้ Android มันจะเป็นเงี้ย จะค้างอยู่ตรงหางต้นเกมอ่ะ มันไม่เป็นที่เน็ตนะ เป็นที่เกม ไม่ว่าเป็นที่เครื่องเนี่ย มันได้อยู่หลายอย่างจริงๆ เฮ้ย เอลซูมึงทำ อ๋อ รัดบัฟฟ้า ได้ไหมนะ เฮ้ย กูกดผิดไอ้เหี้ย นี่ คอยคุมป้อมไป คุมป้อม คุมป้อมไปก่อน กดผิด กดผิด ชิบหายแล้ว บัฟฟ้าไปแล้ว เฮ้ย บัฟแดงไป เหี้ย บัฟแดงหายไปเนี่ย เหี้ย ทีมตายสัส ชัดเลย กูแหลกเนี่ย เปิดไปไหนวะ เฮ้ย โห แม่งเอ้ย รอดไหมเนี่ย ทำไมทีมเขาเล่นดูแบบมีทีมเวิร์กจังวะ แบบเวทป่าแม่งตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย โอ้ย คีร่ามึงฟาร์มเองเลยสัส เฮ้ย คีร่าไม่เกิดเล่นไม่ได้น้อง โดนไหมมึงเนี่ย ไม่โดนเลย เปิดตำแหน่งให้เพื่อนเนี่ย ดูดของกู นี่ตีแม่ง เฮ้ย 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 โอ้โห เออ ดี กดไลค์ให้ทีหนึ่ง เน้นแรงไม่เน้นคิว เน้นชนะ กูตาย500ตัว กูชนะ กูก็ภูมิใจที่สุดในโลก นะฮะ กลับบ้านดีกว่า ดูไอ้ห่านี่นะ ตายไปแล้วหนึ่งร้อย การตายเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็น อะไรวะเนี่ย ทำไมมันนำวะ เราต้องเอาวะ โดหมด แครี่กู แครี่บอกกูเครียด โอ้ยเฮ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 ้ยพ่อมึงตีที่อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 แม่งแรงมากเลย เชี่ย ตอนนี้แพ้ได้ไหมเนี่ย มันแพ้เลยอ่ะ เกือบ ท้ายเกมไหวไหมเนี่ย
HP is
ท้ายเกมไหวไหม ต้นเกมไม่ค่อยได้แล้วมันกดแบบเวทป่าฆ่านู่นฆ่านี่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มึง ไอ้เหี้ยนั่นอะไรเนี่ย แบบต้นเกมแม่งกด หนักมากอะครับโอ้มึงดูคีร่ากูตายแล้วเหี้ย อ๋อ การบอกเลยนะการเล่น RoV ตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ผมก็อยากรู้นะแบบคนโหดมันเล่นเยอะหรือว่าเขาเล่นกันเป็นทีมแบบตี้แบบลงเป็นตี้อ่ะเออใช่ไม่ลงแบบเดี่ยวกับกูเนี่ย ดี แบบลงเป็นตี้อ่ะเป็นกลุ่มอ่ะเออใช่ไหม ตอนช่วงเช้าแยกกันเล่นนะเพราะว่าเนี่ย ผมส่วนใหญ่นะที่ชนะ RoV มาได้เนี่ยจะเป็นช่วงเช้ามากกว่าตอนกลางคืนน้อยมากแล้วกูแทบจะไม่เล่นเลยนึกมันเล่นอะไรวะเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ยมันไม่ใช่เวลาปั่นแรงเลยอ่ะมันปั่นไม่เคยขึ้นเลยอ่ะไปเล่นตอนเช้า ชนะรัวรัวมาก แบบนัวด้วย ตีมังกรทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว ชิบหายแล้วจะแพ้เอาเรื่องนะฮะมันฆ่าไป7ตัว เฮ้ย เงินโคตรนำอ่ะนำไป1,000เงย ทำไมโอ้โลมมันส้นตีนจังวะ ไอ้เหี้ยโลมเหี้ยชิบหายเลยไปตายนะไอ้สัส วีเลสโลมเป็นตัวดีเลยเนี่ยเล่นไม่เป็นก็เหี้ยเนี่ย กูเริ่มบ่นแบบเยอะมากนะ ใช่ แพ้เยอะมันจะแบบเครียด เครียดที่สุดในโลกแล้วแบบ จริงนะแบบ การแพ้เราได้ดาวคืนเนี่ยกูไม่ชอบ เอา แบบโอ้ดีแลกไอ เออพอแล้วจัดไม่ต้องเอาแล้วไอ้นี่มันจะเอาถึงที่สุดเลย โอ้ฟาก รอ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 อะไรเงี้ย ไม่สนละช่างแม่งกูจะเคลียร์คีปล่างกูจะเอาตังค์ไอ้สัส แม่งมันยืนไม่ใช่โลมอะฮะ แบบ ให้กูเป็นคีปป่าแบบคีปป่าเลือดแบบมันยังอึดกว่ากูเลย ไอ้จริงคีปป่ามันยังอึดกว่ากูเลย ไอ้เฮียนี่มันกดดีชิบหาย โอ้โหแม่งโอ้เงินนำเยอะวะ เฮ้ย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  อะไร มีเรื่องอ่ะฮะ ทำไม มีเรื่องกับใคร จะมีเรื่องกับใครเออฮิวแม่งเลย อ่าน นี่เฮียนี่ กลางเขาบวกกันมันบนกูตีป้อม เดี๋ยว อย่าเพิ่งบวกดิรอของก่อนขอร้องแล้ว ของเพื่อนจะรู้นะ เพราะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันบวกไม่ได้ บวกแล้วล่มเนี่ย ดูดิบวกแล้วล่มนะไม่ล่มเท่าไหร่นะวะ ไอ้ห่านี่ก็ไม่แข็งชิบหายเลย ป่าต้องเกิดไปฟาร์มอ้าว อุ้ยเฮียตายดอกสุดท้ายพอดีเป๊ะ รอเลยมึงเกลียดแป้นพิมพ์ว่ะ พิมพ์แม่งเลยรอของอ่ะมันสู้ไม่ค่อยได้อ่ะ รอของป่าเราแม่งไม่เกิดเลยดูดิ อะไรเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยจะแพ้แล้ว จะแพ้มันเดิมอีกแล้วเหรอ
Shut down.
ทำไมมันโกงอย่างวะทีมมันเนี่ยมันโกงหรือมันเล่นดีวะเหี้ย
An ally has been defeated.
ดูดิมันตายรัวตายรัว ไม่ต้องบวกแล้วรอของ
Your tower
ยังป่ากูดู แบบ เมื่อไรป่าจะมา เอ้ยให้เขาความไปก่อนเนี่ยเขาไม่เกิดไม่ได้ในหานั่นน่ะ แม่ง เอ้ยหยุดบวกก่อน เติมมันดิ ไม่อยากกระโดดไปกูก็ตายครับ รอจังหวะที่มันไอ้นี่ก่อน ไม่ออกแล้วโอ้แม่งได้ของทั้งชิ้นหนึ่งกูยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เอลซูออกลด cooldown นี่แม่งก็ไม่ลด cooldown เหี้ยเลยนะ skill ไอ้นั้นมันก็ยังช้าอยู่เหมือนเดิมช้าแม่งมันยังข้ามมาไอ้สัส เนี่ยเหี้ยนั่นตีปีดีสัส ปลากูเกือบร่วง ใครไล่มาวะ เฮ้ย โห ใช่ อย่าไล่มาหากู โอ้กูแลก อีเวน
Enemy ultimate.
ไอ เคแม่มึงเนี่ยตอนนี้กูเคมากเลย โอ้โหแหลกไอ้สัส เฮ้ยนี่กูอยู่แบบ ฟาก เฮ้ยเอ้ยพ่อมึงไปดีกว่าครับ ไม่อยู่แล้วเฮียโลกนี้มันอยู่ยาก ยากจริงๆกว่าฮะ เฮ้ย
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
ไม่บวกแล้วไม่บวกแล้วกูเครียดเนี่ยเฮีย
Destroyed. An enemy has been
หยุดบวกเลยถอยเลยไอ้ห่านะเหมือนได้ ฟาก ทำไมมันไม่เฮียเขาเล่นเป็นทีมใช่ปะโอ้ยเฮีย เงินเนี่ยมันอยู่ที่ป้อมนะท่านผู้ชมไอ้มังกรเนี่ยไม่ช่วยเฮียอะไรเลยกูลองทดสอบมาแล้ว ได้ป้อมคือแบบเงินเยอะมาก ไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่โอ้ แครี่ตีฟรี
An ally has been defeated. You have been defeated.
สกอร์น่าเกลียดมาก โอ้ยมันเป็นห่าอะไรวะเนี่ยกูเล่นแล้วทำไมกูแพ้เกือบทุกตาเลยวะ ฮะ คือ ไม่รู้ว่าจะแบบ เจอทีมแบบไงหรือว่ากูเล่นยังไง ทำไมมันแบบ
An ally has been defeated.
เอ อ แบบ บวกไม่ได้ก็ยังจะบวกอะนะแม่งกูรู้เลยเลือดกูเหลือครึ่งหลอดแบบเกือบลงไปเนี่ยกูจะถอยเลยนะไม่บวกแม่งแล้ว ถ้าอีกฝั่งแม่งได้เปรียบกว่ากูจะไม่บวกเหี้ยอะไรเลยกูจะถอยแล้วแต่เพื่อนกูแม่งบวกจนได้อะ โอ้ยรอ ดูมึงดูคีล่านะ ถอยดิวะมึงจะบวกเหี้ยอะไรเยอะแยะจะพอแล้วไอ้ห่า
Ally
โอ้ จะมาลงแรงดีๆแม่งก็ไม่ให้กูลง หยุดบวกนี่เวนกูทายมันจะไม่บวกแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยดีแหละ โอ้ย แม่มึงอะ
You have defeated an enemy.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอี
Has been defeated.
กูหนาอยู่กูหนา
Shut down.
เดี๋ยวกูต้องออกของ fighter นะไม่ไหวแล้วนะออกแม่งเอาไปตีกับพ่อมึง
Your team has destroyed a tower.
เอาดีบอกว่าตีแรงอ่ะ เอ้ยกูเครียดอย่างเดียวคือกูบวกไม่ขึ้นว่ามึงไงเหี้ยบวกเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ยเน็ตหน่วงเน็ตหน่วง
Your team has destroyed a tower.
เอ้าแม่งดีกูอยากฆ่ามันวะฮะ อยากฆ่ามันวะอีกนัดนึงมันยิงวุฒนะ เฮ้ยมาสิแม่มึงเอ้ยถอยถอยถอยพอแล้วไอ้เหี้ย นี่ตัวนี้ โอ้ยไม่เอาไม่เอา รวมกลุ่ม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  เฮ้ยรวมกลุ่มดีมึงไปบวกเฮียอะไรคนเดียวเนี่ยจะถูกแพ้ กูกล่าวไว้แล้วแหละ โอ้แม่งหนาเหี้ยเอ้ยชิบหายละ ถอยไม่ได้แล้วอ่ะ
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
An enemy has been defeated.
รวม ไอเวรเอ้ยแพ้เพราะมึงเนี่ย
Destroyed.
โอ้ยเหี้ย โอ้ย ดูไว้เลยนะไอ้เหี้ย ดูไว้เลยนะเพื่อนกูทั้งหลายนะคลิปติดเหลือนช่างแม่งกูไม่สนใจอะไรสักนี่คือสิ่งที่กูโดนมาทุกวัน เอ้ยมันแพ้อะไรเยอะจังวะ กูจะดูดิเฮ้ยไอ้ห่า แพ้อะไรเยอะทั้งวันวะกูเบื่อ ดูมึงดูไว้ไอ้พวกเหี้ย กูเล่นห่วยขนาดนี้คะแนนแม่งยังที่หนึ่งคิดดูนะไอ้สัส เหี้ย โอ้โห พ่อมึงอะ โอ้คะแนนกู โอ้ยกี่นาทีวะ ดู โอ้โหแม่งเล่นกันมา3คนจะอีก2คนมันไงวะเนี่ยเหี้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ยปิดแม่งนะ